จะนำวิชาชีพนวดเนี่ยไปพัฒนาหรือต่อยอดอย่างไรอ่ะ
ไม่ต่อไม่ยอด เพราะต่อยอดไม่ได้เพราะว่าคุณให้มายังไม่เพียงพอ
ไม่ต่อ อ๋อหมายความว่าอาจารย์สอนนี่ยังไม่เพียงพอ
คุณสอนแต่รูปแบบคุณไม่ได้สอนถึงปรัชญา เห็นไหมแค่นี้จบอีกแล้ว
อ่านวดมีปรัชญาอะไร
ไม่มีปรัชญาคุณจะนวดอะไร ฮะ คุณนวดหมูนวดหมาใช่ไหม
What is ปรัชญา
อืม philosophy
Huh?
philosophy
Philosophy
Oh, philosophy.
Philosophy
Okay, okay.
ใช่ไหมหรือไม่มีปรัชญาหรือจะนวดอะไร กูถามมึงเอา เอามึงตอบมาดิ
อืม
มึงตอบมาเลย
ปรัชญาปรัชญา
ใครก็ได้ตอบมาเลย
ถ้าไม่มีอะไรนะ
คุณไม่มีปรัชญามึงจะนวดอะไร
ปรัชญา เราจะนวดอะไร
อ้าว มึงว่าไปดิ
แล้วเกี่ยวอะไรกับปรัชญา
ก็เกี่ยวดิ มึงอย่าหัวหมอมาทำให้กูเฉลยแล้วค่อยมาตอบ
มันไม่ก็มันเกี่ยวได้ยังไง
<laughs> มึงต้องตอบมาก่อนเดี๋ยวกูถามมึงตอบมาก่อนเลยมันเกี่ยวมากๆเลยเอาถ้าเดี๋ยวกูอธิบายไปดิ
อ่า
ปรัชญา
ปรัชญานี่อ่า
โอ้นี่ปรัชญายัง
I
ไม่รู้อธิบาย
I love knowledge I love knowledge
หน่อย
ไอไอ
ปรัชญาอธิบาย
อ่า
วิธีการใช้
หน่อย
อ่าถ้าถ้าเป็นตะวันตกนะตะวันตก
แนวทาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะถามมึง
ปรัชญาเขาแปลว่า
I love knowledge
มึงรักษาศีลห้าทำไม
เออ
แนวทางการใช้ชีวิต
ปรัชญาคืออะไร
ปรัชญาคืออะไร
แนวทางการดำเนินชีวิต
ไม่ใช่เลยเรารักษาศีลห้าปรัชญาเราเพื่อที่เราจะอยู่ในศีล
อืม
ก็มึงต้องเรียนนะมึงเป็นอาม่านะ มันคุณยากคุณอะไรที่หัวปิงปองอ่ะ ข้างในกวงกวงอ่ะ
อืม
มีแต่รูปให้เขาเห็นนะแต่ข้างในกวงหมด
อืม
อ่าเดี๋ยวตัวเองเขาจะได้แปลถูกอ่าถ้า
ไม่ต้องแปลเยอะ
อย่างนั้น
อ๋ออ๋อ
แค่นี้พอแล้วมึง
อย่างนั้นคุณ
ได้ได้
ปรัชญาถ้าจะคุยเนี่ยสองวันยังคุยไม่จบ
หมอมีปรัชญาเป็นหมอ
อืม
อ่า
มึงอ่ะ
สองวันคุณไม่
วิชาปรัชญาเขาเรียนดีหกปีอ่ะงงไหม หมอรักษาเรียนสี่ปีแต่ปรัชญาเรียนหกปีอ่ะ
อ่ากง อย่างนี้ปรัชญานวดก็คือว่าบรรเทาทุกข์ คลายทุกข์อย่างเงี้ย
ผิดเลย
มีความซื่อสัตย์ได้ไหม
เพราะอะไร
ผิดเลย
ยังไงอ่าปรัชญานวดนี่ทำไมอากงบอกว่าผิดเพราะอะไร
ผิดแล้ว เอามึงตอบดิตอบเรื่อยๆถ้าถูกเมื่อไหร่
เพราะว่านี่ก็ผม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 ก็เอาเนี่ยเพราะว่า
น่ะน่ะไหนว่าอย่างนะน่ะไหนว่าอย่างนะ
เขา
อ่าปรัชญาเนี่ยคือ
ขายทุกข์
คลายทุกข์
เออสำหรับคลายทุกข์บรรเทา
บรรเทาทุกข์
บรรเทาทุกข์
ทุกข์อ่ะอ่า
ไม่ใช่ปรัชญา
คลายทุกข์บรรเทาทุกข์
ปลดทุกข์ให้ท่านสุขนั้นถึงตัวอย่างงี้
ไม่ใช่ปรัชญาเพื่อรู้แห่งธรรม
รู้แห่งธรรม
ทำอะไร
อะไร
ของการเจ็บอ่ะ
รู้ธรรมของเขาอ่ะคุณไม่รู้ธรรมของเขาคุณจะไปแก้ทุกข์ให้เขายังไงบ้า
รู้ธรรมของเขา หมายถึงว่าเราเจ็บตรงไหนอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่เจ็บตรงไหนอ่ะบางคนนี่นะ คนหนึ่งนี่นะจะไปแก้กรรมเขาแก้กรรม
อืม อืม
เขาทุกอย่างฟังหมด ทั้งสัตว์ทั้งอะไรแก้กรรมแต่ในใจแช่งเขาอยู่ตลอดอ่ะแล้วอีกจะแก้อะไรได้ แก้ไม่ได้ แต่ปรัชญาคือเองต้องทำให้เขาแก้มลทินตัวเองได้คือตรงนี้ต้องแก้ก่อน คุณไม่แก้ก่อนคุณไปแก้ตรงนั้นไม่มีทางสำเร็จ ใช่ไหม
ใช่
ปรัชญาเองต้องโดนตีนพอโดนตีนแล้วถึงจุดหนึ่งมึงซึ้ง <laughs> ก็แก้ได้
ปรัชญาคือของแต่ละบุคคล
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันแต่ละคนอีจะมีปรัชญาเป็นตัวอารมณ์รวมแต่อีปรัชญาจะผ่าตัด
อืม
ว่าคุณติดอยู่ตรงที่ตรงไหนนี่แหละแก้กรรมอีจาก มึงดูดิใช่ไหม ไอ้บุญเที่ยงอ่ะ ใช่ไหมไอ้คนเนี้ย
ครับ
ที่อีอ่ะ อะไรหน้าอีอ่ะแกล้งอีเองอ่ะเห็นไหม
อืมครับ
ปรัชญาเพราะอีขาดอะไร
กตัญญู
กตัญญู
ตันยู
จบพอมึงรู้แล้วแก้ปัจญญูจบเลยเห็นไหมง่ายเลย เหมือนกันนี่นะปรัชญานี่นะอีข่มเหงน้ำใจ เมียและไอ้ไอ้เมียเข้าไปช่วยอีนะแต่เวเนี่ยมึงต้องให้เขาจิตใจถอนหรือยัง ไม่ใช่ว่าเอาแต่แก้นะคุณต้องถอนอ่ะ
ครับ
ถอนที่ตรงนั้นนะทำมาตรงนั้นนะไม่ควร
สำนึกอย่างเงี้ยเหรอ
เออสำนึกว่าไม่ควรไม่ควรแล้วต้องคิดแล้วต้องสำนึกว่าเราผิดแล้วเราจะต้องแก้
มันสำนึกมัน
อืม
รับรองเลยทำไมทำพิธีปั๊บเดียวอ่ะขาเขากระดิกได้อ่ะเขาดีขึ้นเลยสองวันอ่ะแต่ดีแล้วคุณทำต่อไหมถ้าไม่ต่ออีกก็จะแค่นั้นถ้าทำต่อไม่ได้เสียหายไหม
หายเดินได้
ครูบาแดงอ่ะ
ครูบาแดงหายเดินได้มาเลเซียเดี๋ยวนี้ไปเป็นเจ้าอาวาสวัด
อ้าว มึง เออไปแล้วอยู่บูไนนู่น
ครับเปิดวัดใหญ่ด้วย
ไปไม่รู้จำเองได้หรือเปล่าเนี่ย
ที่ไหน
วันไหนไปก็ซื้อเจกไหม
ที่
ไปที่วัดเนี่ยแล้วดูไอ้จำได้ไหม
จำผมไม่ได้ครับ
เนี่ยเนี่ยมีไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้บู
มาก
ลุงแม่
ไอ้ลุงลุงมากกับไอ้สิทธิ์
ไอ้สิทธิ์ไอ้สิทธิ์
อืม
สี่คนอาปา
เออแล้วก็ที่ครูบาครูบาแดงครูบาแดงมีไอ้ยนด้วย
ครับมีหนานโยนไปปรงสังขารให้เขาอยู่
<laughs>
งานยนต์นี่
ผมไปหนวดคือตัวเจ้าไปปรงสังขารด้วยของได้
แกแกโปงเนี่ย
ไอ้ไอ้ ไอ้ชื่ออะไรนะ
บุญมาก
ไม่ใช่ไหม
ยายเอ้ย
ไม่เอ้ย
ยายเอื้อยยายเอื้อยถ้าไม่สะดวกก็กลับบ้านก่อนได้นะ
นั่งได้อยู่แต่กินน้ำ
เอออันนี้ไหว้เสร็จแล้วไหว้เสร็จแล้วอันนี้คุยให้คนที่ว่าเขาอยากจะรู้
ยายเอ้ยกินน้ำ
เพราะว่ายีแก่แล้วไม่รู้แต่กูรู้นะเส้นไหนนะเดี๋ยวจะให้ไอ้แดงไปนวดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวยาย
ไม่เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ย้ายย้าย
เฮ้ย กูจะให้ไอ้แดงนวดให้นะเองรับรองเที่ยวนี้เองเดินหายเลยไม่ต้องขอบ
เดี๋ยวอาจารย์แดงไปนวดให้ดีกว่า
ไม่ต้องไม่ต้องหลังกงกง
เออสาธุสาธุ
เนี่ยกูใช้ปรัชญาทีเดียวก็รู้แล้ว
สาธุเจ้า
ก้นมันถูกอ่า
แม่ตุ้ย เดี๋ยวก็นั่งกับยาย
อีอีอีต้อง
กล้ามเนื้อ
ก็ได้เดี๋ยวก็ใส่ข้าว
นั่นสิ่ง
อืม
ซอยไปเถอะ
เออเดี๋ยวใส่ไปเฮ้ย ใครใครไม่อยากฟังไปเลย เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกินข้าวแล้วใครไม่อยากกินข้าวก็กลับบ้านไป
เดี๋ยวกินข้าว
<laughs> คืนนี้ มาไหว้ห้าพระองค์เพราะว่าไหว้เนี่ย จริงๆคือพระแม่ต้องการให้เข้าใจจริงๆแล้วไหว้เดี๋ยวพวกเองจะได้สอบผ่าน อืม
อืม
อ้าวมีอะไรถามมา
อ่าต่อ
ฉะนั้นนะคุณต้องเป็นปรัชญาปรัชญาก็คือว่าจุดเบื้องในที่สุดอะ สมมติว่ามึงบอกว่านวดให้อีหาย
อืม
ถ้าคุณไม่มีปรัชญาว่าเขาว่าติดอะไรแล้วคุณจะไปแก้ยังไงให้เขา
อืม
อืม
มันแก้ไม่ได้อะ
แล้วเพราะอะไรถึงว่าไม่มีการต่อยอด
อะไรนะ
เพราะอะไรถึงไม่
เพราะเขาสอนไม่ได้สอนถึงต่อยอดอีอีสอนแต่รูปอ่ะ
ครับรูปรูปมันเลยต่อยอดไม่ได้อย่างนี้เหรอ
อี ไม่ใช่อีไม่ได้บอกให้เขาไปต่อยอดคุณคุณต่อยอดจะให้เขาต่อที่ไหนล่ะ
อ๋อ
มีแนะนำไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีคุณนวดอ่ะ
มาวิชามันก็นี่
นวดแล้วไม่มีการอธิบายเลย
อืมเอาไป
มึงเชื่อเปล่า คนคนนี้ขี้ยั่ว โมโห
ต้องโดนตรงไหน
แม่งเลยปวดหน้าอกอยู่เรื่อยไม่เชื่อ ใช่ไหม ปวดหน้าอกนี่ คือกายภาพแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อารมณ์ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วคุณไม่แก้อารมณ์คุณจะแก้ตรงนั้นได้ไหมไอ้น้อง
อ๋อมันไม่ใช่ว่าแค่ให้เรามาแก้ร่างกายเฉยๆภาวะจิตใจมันต้องเสริมเข้าไปด้วย
ไม่มีต้องแก้อารมณ์ ต้องแก้อารมณ์เป็นไหมล่ะเป็นไหมเป็นไหมล่ะมึงก็วุ่นวุ่นวุ่นฟ้าวุ่นฟ้าวุ่นกลางคืนนอนแม่มึงวุ่นไปถึงไหน
จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เออกลางเออจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
อ่า อ่ามึงก็วุ่นไปถึงไหนอ่ะพอสุดท้ายไปแก้เอ้าทวมวุ่นกลางวันหายกลางคืนทำไมหลับสบาย
อ่า
นี่นะพิสูจน์นะให้สอนให้มึงนะ วิชาเคล็ดลับนะว้ยไอ้น้องที่จริงต้องเก็บสักสามสี่หมื่นเนี่ย บ้า
<laughs> ได้ทยอยจ่าย
นี่
นะนะนะ
นั่นนั่น
อ่ะอากงครับถ้าสมมติว่าเราจะต่อยอดต่อยอดอะไรอ่ารอบนี้
ไอ้บ้าต่อยอดปรัชญาที่รู้เขาถึง
ปรัชญา อ๋อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณมองนี่คุณเห็นเป็นอะไร
อ่าขวดน้ำอ่าใส่น้ำ
ใส่น้ำใส่น้ำอะไร
อ่าน้ำน้ำดื่มอ่า
น้ำดื่ม
อืม
น้ำดื่มข้างในคืออะไร
อ่าก็ เอช ทู โอ ประกอบด้วย H อ่า
เดี๋ยวนะมีแต่ลูกนั่งนั้นเลยไม่เชื่อ
ออกซิเจนสอง อืม
มึงมีน้ำใจอยู่ในนี้ไหม
<laughs> น้ำใจ
เห็นไหม
<laughs>
มันไม่เห็นน้ำใจอยู่ในนี้เลย
โอ้โห เอ้ยลึกซึ้งว่ะ
คุณเห็นน้ำใจในนี้ไหมล่ะ คุณเห็นน้ำใจในนี้ขวดนี้มีคุณค่าไหม
<laughs> อ่ามีคุณค่า
น้ำนี่ศักดิ์สิทธิ์ไหม
ศักดิ์สิทธิ์อืม
อื
ขวดเลยเห็นไหมอีกลายเป็นอีกลายเป็นรูกลายเป็นรูไม่ศักดิ์สิทธิ์หมด
มทำอะไรอย่าทำแค่รูป เออทำอะไรอย่าทำแค่รูป
ไม่ได้ก็บอกว่ารูปและนาม นะ หลวงพ่อโต
รูปแบบนาม
นามและรูปพิจารณามาพิจารณา
อืม
เนี่ยเคยเห็นไหมเคยเห็นรูปหลวงพ่อโตไหม
อืม
อาจารย์โตอ่ะพุทธพุทธอาจารย์โตอ่ะ
พุทธจารย์โต
อีอีเขาจะจับอย่างนี้อ่ะ ความหมายก็คือ เนี่ยจิตอ่านี่นี่นามและรูป
นามและรูป
นะคนเราหนีไม่พ้นแค่สองคำนามและรูป
อืม
มันร่างกายก็จิตใจอยู่นั่นน่ะ
มึงมึงมึงฟังนะบางคนเนี่ยบอกว่าโอ้เออดี หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสไอ้ห่าข้างในมันแช่งคนอยู่ตลอดเวลา
เนี่ยคนคนยุคนี้ก็เลยแบบมีแต่รูปเพราะว่าเขาฉีดได้ไงเขาไปฉีดให้หน้ามันตึงฉีดให้หน้ามันขาวมันใสมันสวย
มีแต่รูปเพราะข้างใน ได้ตึงให้มันไอ้นั่นแล้วก็หลอกคนไปทั่ว
อืม
พอหลอกคนไปทั่วแล้วจิตใจมึงอะรู้ว่าตัวเองปลอมไหม
อืมปลอม
ปลอม
รู้ว่าปลอมใช่ไหม
อ่า
รู้
แล้วมึงเอาความปลอมเนี่ยมึงนับถือความปลอมไหม
แล้วถือดิ
แล้วชีวิตคุณจะเจอจริงได้ไง
มันก็ปลอมๆไป
รับรองผัวมันทิ้งตลอดอ่ะไม่เชื่อไปดู <laughs> ไม่ไงเดี๋ยวจมูกแบนๆเดี๋ยวบวมๆออกมาผัวก็ทิ้งแล้วก็ไปหาใหม่